และตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอปลาปากครับ สาเหตุที่ผมมาที่นี่เนี่ยนั่นก็เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ครับเขามีหนึ่งอาชีพที่น่าทึ่ง เป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตครับคุณผู้ชม แต่ว่าเขาทำมานานมากแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ อาชีพที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นั่นก็คืออาชีพคว้านรังต่อนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับการที่มีรังต่อที่ใหญ่และเยอะขนาดนี้เนี่ยอันนี้คือ เขาเก็บมานะฮะจากป่ามาเลี้ยงนะฮะจึงทำให้มีรังต่อเนี่ยมีความสมบูรณ์มากมายขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะปกติเราเห็นรังเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงมุมฝาบ้านด้านนอกเนี่ยเราก็ ตกใจจะแย่แล้วนะอันนี้หลังบ้านเนี่ยมีอยู่ 4-5 รังรังเบ้อเร่อเลยอ่ะ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่สง่าครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ้าของรังต่อที่อยู่ด้านหลังของเราตรงนี้แหละครับสวัสดีครับพี่สง่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สง่าครับ จริงหรือเปล่าที่ต่อพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้บินมาเองมาสร้างรังเองตามธรรมชาติแต่พี่เป็นคนนำเขามาเลี้ยงจากในป่าจริงหรือเปล่าครับ
ครับ จริงครับ
พี่ไปเอาเขามาจากป่ายังไงครับเนี่ยพี่
ก่อนอื่นก็ใช้ ตั๊กแตนหรือว่าเนื้อสดนะครับ
ครับ
ล่อให้ตัวต่อนำเราไปหารังนะครับไปพบรังต่อเราก็ตกตอนเย็นเราค่อยไปนำกลับมาตอนเย็นนี่จะเป็นเวลาพักผ่อน
ฮะ
ครับก็เราสามารถมาก็นำสำลีเข้าไปอุดตรงปากกระบอกนะครับปากกระบอกตัวต่อที่
ก็คือปากทางเข้าตรงนั้นนั่นแหละใช่ไหมพี่ปากทางเข้า
ออก ครับทางเข้าครับ ครับ
พวกนี้นี่พี่เอามาลังตอนนั้นไซส์ประมาณเท่าไหร่พี่ตอนที่เอามา
ก็ขนาดนี้ครับบางรังขนาดนี้บางรังก็เล็กนะครับก็
ประมาณนี้
อย่างรังนี้ครับก็ใช้เวลา
เนี่ย
2 เดือนครับ
แต่เมื่อกี้เราพูดถึงขั้นตอนนะฮะในการไปเอามาจากป่าก็ว่าอันตรายแล้วนะครับเสี่ยงถึงชีวิตเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่อีกขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นหัวใจเลยนะฮะอันนี้เสี่ยงยิ่งกว่าอันตรายยิ่งกว่านั่นก็คือการคว้านรังต่อนั่นเองใช่ไหมพี่
ควานรังต่อครับ ครับ
คว้านรังต่อแน่นอนอุปกรณ์ต้องมีต้องใช้
ครับ
นะฮะมีอะไรบ้างฮะอุปกรณ์ในการใช้คว้านรังต่อ
ครับ ก่อนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาคว้านรังต่อแล้วนะฮะนี่ก็คือชุดที่ แต่งสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะพร้อมไหมฮะพี่สง่าครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ
มีดอันนั้นนี่เอาไว้ใช้เป็นอาวุธของเรา
ไว้เฉือนรังครับ
ใช้เฉือนรังนะฮะซึ่งเป้าหมายของเราก็คือรังนู้น
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมจะไปรออยู่บนรถตู้เป็นกำลังใจให้พี่ถ้าพี่พร้อมแล้วพี่ให้สัญญาณมานะเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันโอเคสู้ๆครับพี่รอดูคว้านรังต่อครับลุย
ครับ
ใช้นิ้วขวานเลยอะ โห เยอะมาก คือตอนเนี้ยผมเชื่อว่า พี่สง่าน่าจะมองอะไรยากแล้วแหละผมเห็นว่าต่อคือไปลุมเกาะแบบ พี่สง่าคือเต็มหัวเลยนะฮะ แล้วก็นี่ ผมไม่เคยเห็นหน้าตาด้านในของรังต่อมาก่อนเลยอะว่าแบบเขาจะเป็นชั้นๆอย่างนี้คุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช้ควันนะเป็นการไล่ออกไปอ่ะ เขาเอาอีกรังหนึ่งนะฮะเอาสองรังแล้วนะฮะ หูยแบบ ขาเขาเยอะมากอ่ะ โอ้โห ผมไม่กล้านะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่กล้านะ ดูดิดูดิดูดิ มันเกาะเต็มหัวพี่เขาเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ร้อนครับ
ร้อน
แม่ <laughs> ร้อน ผลงาน
ผลงาน
<laughs>
โอ้โห
ตัวนี้ก็กินได้นะครับนี่
อันนี้คือที่พี่บอกกินสดๆใช่ไหม
ตุกดิกอย่างนี้ กินสดได้
กินสดๆเลยเหรอพี่
ครับ
เนี่ยฮะ คือ เขามีขามีอะไรนะแต่ว่าตัวนิ่มมากเลยอะ
ก็ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนกันครับแต่ยังไม่ออก
ยังเป็นดักแด้ยังไม่มีขาออกมา
ครับ ก็เริ่ม
นะฮะนี่มีสองแบบเลยในรัง
ครับ
พี่ผมอยากรู้มากเลยอ่ะคือถ้าเป็นผึ้งอ่ะรังเขาอ่ะจับปุ๊บนี่เขายวบเลยนะเพราะเขาเป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำหวานเป็นเกสรดอกไม้และของต่ออย่างเงี้ยผมเหมือนถือกระดาษรังเลยอ่ะรังเขาทำมาจากอะไรครับพี่
ครับ ครับ เศษไม้ผุครับเหมือนครับมาจากต้นกุงต้นรังต้นจิกที่มันผุๆนะครับแล้วก็บางอันก็จะมาจาก
เศษไม้ผุ
ขี้โคลน
ครับผม
สามารถเอามาเชื่อมต่อกันได้ครับ ก็
อ๋อ
รังเปล่าๆก็เป็นสมุนไพรนะครับ อย่างนี้ถือว่านึ่งแกะเรียบร้อยนะครับ
ครับ
พร้อมที่จะนำ ส่งออเดอร์ตามท้องตลาดนะครับ
นอกจากขายแบบนึ่งขายหรือขายแบบสดๆอย่างที่พี่บอก มีอีกแบบหนึ่งที่พี่ก็ขายด้วยคือแบบ freeze
ครับ
ใช่ไหมฮะหน้าตาเป็นยังไงพี่แบบ
ครับ
freeze
ครับ แบบฟิตก็อย่างนี้ครับจะตัวนี้จะฟิตส่งกรุงเทพ
อุ้ยแข็งเลย
ทั่วภาคใต้ก็ส่งครับ
อย่างเงี้ยพี่ขายถุงหนึ่งประมาณเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
ตัวนี้ ครึ่งโลครับ
ขายครึ่งโล
ครับครึ่งโลก็อยู่600ครับ
ราคาครึ่งโล 600 บาท กิโลละ 1,200 ถือว่าไม่แพงเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับกระบวนการทำงานนะฮะ ความเสี่ยงที่พี่ๆเนี่ยได้เข้าไปคว้านรังต่อมากว่าจะออกมาเป็นอาหารแบบนี้นะครับ
ให้สอบถามมาทางเบอร์ที่ผมให้ไปก็ได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สง่ามากนะครับ ที่พาเราเห็นทุกกระบวนการแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆ มากมายกับเราครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับ